สวัสดีครับเพื่อนๆผมปราโมททุ่งปลือนะครับ หรือว่า Facebook สวนเกษตรนอกตำรานะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารู้จักว่านชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ว่านกุมารทองหรือว่าว่านแสงอาทิตย์นะครับ ว่านกุมารทองหรือว่านแสงอาทิตย์ ตามความเชื่อนะครับของคนโบราณ ถ้าใครนำมาปลูกนะครับ ในบริเวณบ้านนะครับ จะนำโชคลาภ มาให้แก่คนปลูกนะครับ โดยเฉพาะเวลาช่วงที่เขาออกดอกนะครับ คือเป็นสัญญาณที่จะนำโชคลาภ นะครับ ให้แก่คนปลูกนะครับผม สีสันสวยมากครับ เหมือนดวงอาทิตย์เลย เหมือนแสงจากดวงอาทิตย์ออกมานะครับ อันนี้ผมถ่ายตอน 7 โมงเช้านิดๆนะครับ แสงกำลังสวย นะครับ สวยงามมาก ครับผม